กล่าวหาเนื่องจากพระเทพยานมหามุนี ท่านเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ดังนั้นการยื่นคำร้องเพื่อดำเนินการตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ด ว่าด้วยนิคหกรรมนั้น จึงต้องยื่นต่อ คณะผู้พิจารณาชั้นต้น โดยมีท่าน สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้พิจารณาชั้นต้น และพร้อมกันนั้นก็จะต้องยื่น ไปยังท่านพระราช วิสุทธิเมธีนะฮะเจ้าคณะภาคที่หนึ่ง ในฐานะเป็นผู้พิจารณาชั้นต้น ไปในคราวเดียวกัน และการที่กล่าวหานั้นก็มีประเด็นหลักๆใหญ่ๆอยู่สี่ประการ ในประการแรกเป็นเรื่องของการที่ไป แอบอ้างกล่าวอ้าง ในรายการ ดี เอ็ม ซี แล้วมีการเผยแพร่ไปทั่วไปว่า ได้ไปพบกับ วิญญาณของนายชาติชาย ซึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นสองนะฮะ แล้วก็ บอกว่าให้ญาติ ก็คือลูกของนายชาติชายนั้นทำบุญไปให้เยอะๆนะฮะ ก็คือทำบุญก็ทำบุญให้กับวัดพระธรรมกายให้กับท่านนั่นเอง แต่ว่าผลปรากฏว่า จริงๆแล้วนายชาติชายนั้น ไม่ได้เสียชีวิต แต่เป็นเพียงแค่ มีหลานชายคนหนึ่งชื่อนายสมคเน ได้มีความ สงสัยในพฤติการของพระธรรมชโย จึงได้ ยื่นเรื่องไปว่านายชาติชายนั้นได้เสียชีวิตอยากให้พระธรรมชโยใช้สมาธิ เข้าไปดูซิว่าท่านอยู่ไหนนะฮะนะฮะซึ่งสิ่งต่างๆเป็นการอวดอุตริทั้งสิ้น เรื่องทั้งหมดนั้น ยังไม่เคยมีการฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นตามกฎนิคหกรรมฉบับที่สิบเอ็ดแล้วคณะผู้ผู้พิจารณาและคณะสงฆ์ก็จะต้องดำเนินการไต่สวนหาข้อเท็จจริง ถ้าผิดจริงก็ต้องลงโทษ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่า กลไกการรักษาหลักของพระธรรมวินัยกลไกการตรวจสอบการไม่ให้ผู้ใดล่วงละเมิดพระธรรมวินัยตามพรบคณะสงฆ์สองพันห้าร้อยห้านั้นซึ่งมอบอำนาจให้มหาเถรสมาคมนั้นยังทำงานได้ แต่ถ้าเรื่องนี้ ไม่สามารถดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดได้หรือดำเนินการด้วยความล่าช้า ก็จะได้เห็นว่ากลไกที่มีอยู่นั้นอาจจะมีปัญหาซึ่งจะต้องนำไปสู่ ให้สังคมพิจารณากันต่อไป